สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่สุพจน์ออโต้สวิต อำเภอธัญบุรีนะครับ รังสิตนครนายกคลอง8วีออสนะฮะ กับอาการน้ำมันเกียร์ หาย น้ำมันเกียร์ลดระดับ ก็เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะฮะเวลาเราอยู่กับบ้านนะครับ จอดรถเฉยๆ นะครับ อาจจะมีน้ำมันหยดนะครับ ที่พื้นนะฮะ สีแดงๆนะครับ หรือว่าบางยี่ห้อน้ำมันอาจจะสีใสๆเหลืองๆนะครับ ก็ ให้สังเกตนะครับ ก่อนที่มันจะเสียหายหนักหรือว่ารั่วหนักขึ้นนะ คันนี้ ปัญหาเกิดจาก ซีลเพลาขับนะครับ ด้านในโอ้ อยู่ข้างในนู่นปูนนู่นนะ มองยากมากนะครับ แต่เวลาวิ่งนะครับนี่ เวลาจอดไม่ค่อยหยดนะ นี่ครับ เวลาจอดไม่ค่อยหยด แต่เวลาวิ่งนะครับ นี่ครับสาดไปยันท้ายรถนะเปียกหมดเลยเห็นไหม นะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนซีลเพลาขับนะครับ เปลี่ยนซีลเพลาขับ ซึ่งเราจะต้องถอดเพลาขับออกมานะครับ นี่เพลาขับ นะฮะ เพลาขับเคลื่อนครับข้างซ้าย นะครับ อันนี้รั่วจากข้างซ้ายนะครับ เวลาถอดอันดับแรกนะครับ ถ้ามี ABS ให้ปลดสาย ABS ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถอดหัวน็อตตัวนี้ออกด้วย ป้องกันการ กระชากการดึงการตึงของสายนะครับ เพราะว่า ต้องถอด หูโช้คนี้ออกนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ มีน็อต3ตัวล่างนะ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็จะมี น็อตยึดนะครับ3ตัวถอดน็อตตัวนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ แต่ทีนี้ไม่มี เราก็ต้องมาถอดน็อตตัวนี้ ซึ่ง การถอดน็อตตัวนี้อาจจะทำให้มุม ศูนย์ล้อเพี้ยนนะครับ มันจะออกหรือว่าเข้านะครับ เราต้องสังเกตดีๆนะครับ หรือว่า ใช้สีมาแต้มไว้นะครับนี่ใช้สีมาแต้มไว้ นะครับ แล้วรอให้สีมันแห้ง นะครับ เวลาถอดเราก็กดให้สีมันเข้าที่เดิม นะครับ แล้วก็ต้องสังเกตด้วยนะครับว่าเวลาเรายิงน็อตออกเนี่ย ถ้าเรากดไว้เงี้ยมันล้มเข้าไปไหมหรือว่า มันจะเด้งออกมานะครับ มันจะดิ้นได้นะครับรูนี้ดิ้นได้นิดหน่อยครับ นิดเดียวก็เพี้ยนแล้วนะครับพวงมาลัยก็อาจจะเป๋นิดนึง หรือว่าล้อมันอาจจะแวบหน่อยนึง นะครับผม เดี๋ยวทำการถอดนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ต้องถอดนะ แหลกพวงมาลัยเราจะไม่ต้องถอดนะครับ ถอดเฉพาะแค่น็อต2ตัวนี้ นี่ชุดนี้ผมถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดเรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวจะเอาเบอร์10มาถอด ถ้าเราป้องกันไว้ก่อนนะครับกันสาย ABS ขาดเพราะว่าราคาหลายพัน มันไม่คุ้มกับค่าแรงนะครับถ้าสาย ABS ขาดต้องมานั่งต่อก็อีกนะ ต่อไปก็ อาจจะใช้งานไม่ได้ดีนะครับการต่อสายที่มันขาด ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะครับเวลาเรายิงน็อตนะ มันจะดิ้นได้นะครับมันรูมันไม่ตายตัวนะครับเดี๋ยวผมจะดันให้ดูนะ นี่นะครับ เนี่ย มันจะดันได้นะครับทีนี้ เวลาเรายิงนะครับยิงออกเราเอามือดันไว้ก่อน ถ้ามันเข้าอยู่นะครับมันจะดันไม่ได้สมมุติว่าถ้ามันล้มอยู่เงี้ยมันจะดันเข้าไม่ได้ อันนี้เมื่อกี้ยิงออกเมื่อกี้ยิงนะปุ๊บพอเรายิงปุ๊บมันเลื่อนเข้าไปเลยกรึบเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ แสดงว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ว่าดึงออกสุดนะ มันอยู่ในตำแหน่งดึงออกสุดเพราะว่ารอยมันทับพอดีเลยนะครับ เนี่ยมันจะดิ้นได้นะ เนี่ย แค่นี้ล้อนี่มันจะไปเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถอดตัวนี้มันจะเคลื่อนเลยนะครับเขาก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ค่อยอยากถอดกันนะครับ แต่อันนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ นี่นะครับนี่อันนี้ถอดมาแล้ว นี่ ถอดมาแล้วนะเพราะว่าเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับมันมีรอย ตอกกระแทกนะครับเย็นมาสักหน่อยนึงอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ <laughs> ถ้าไม่มีเครื่องมือใส่นะครับ อย่างของผมก็จะกึง เหล็กนะครับกึงเหล็กกึงปอกเอาไว้ตอกนะครับมันจะง่ายตอกสุดบ่ามันก็จะเข้าพอดีแล้วก็เสมอครับจะไม่รั่ว อันนี้ของเดิม นี่ ตอกไม่สนิทนะ นี่ครับ ตอกไม่สนิทนะครับแล้วก็ตอกไม่ลึก นี่กันฝุ่นนี่มันกินหายไปหมดเลยแล้วก็มาเสียดสีนะครับ นะฮะมันมาเสียดสีกับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ หรือไม่ก็หัวเพลาอาจจะเข้าไม่สุด ไม่ใช่นะครับหัวเพลาอาจจะ คนละรุ่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเข้าไปนี่เสียดสีกับเหล็กนี้เลยนะ ปกติเหล็กเนี่ยมันจะปีกมันจะยื่นออกมาอีกนะ ถึงเราจะตอกซีลให้พอดีบ่ากับตัวเสื้อเกียร์นะครับมันก็ไม่โดนนะครับ แต่อันนี้ มันแปลกๆนะครับ ก็เปลี่ยนเนี่ยลูกยางมาแล้วนะแต่ไม่รู้ว่า เปลี่ยนมาหรือเปล่าหรือยังไงเราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะเนี่ยมันกินนะครับ เนี่ยครับ แปลกๆมันแปลกๆ แต่ถ้าจะใส่อันนี้ก็ได้นะครับแต่ต้องตีตัวนี้ให้ลึกลงไปอีกหน่อยนะ ให้มันลึกบ่าลงไปหน่อยนะ อันนี้จะตีนูนขึ้นมานะครับไม่มิดลงไปนะแค่มิดลงไปก็พ้นแล้วนะครับ มิดลงไปจากบ่าของเสื้อเกียร์ลงไปสักหน่อยหนึ่งก็พ้นแล้วนะครับให้ตัวซีลเนี่ยมันยุบลงไปมันก็พ้นแล้วจริงๆของเดิมมันก็จะยุบลงไปหน่อยนะครับจากบ่า มันจะไม่พอดีเรียบ กับหน้าของ หน้าเสื้อเกียร์นะมันจะยุบลงไปหน่อยนึงนะครับ มันจะมีตำแหน่งของเขานะครับถ้าเราใช้ ปอกตีที่แบบว่ากึ่งมาให้มันพอดีนะครับ ก็จะใส่แล้วมันจะยุบลงไปหน่อยหนึ่งพอดีเลยนะครับก็เดี๋ยว ไปซื้ออะไรก่อนนะครับเปลี่ยนขอลูกค้าให้เปลี่ยนแค่ข้างเดียวนะครับก็ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับผมช่อง อู่สุพจน์ออโต้สวิตนะครับอำเภอธัญบุรี รังสิตนครนายกคลอง8นะครับผม กับช่างเก่งรถยกนะฮะขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ